สำบายดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม กำลังสิไปภารกิจครับ ออกจากโรงงานครับ สิไปลพบุรีเด้อครับมื้อนี้ครับ ชมบรรยากาศด้วยกันครับ ออกมาจากโรงงานเลยครับ ถนนสิมุ่งหน้าไปพุ้นแหละครับ มุ่งหน้าไปบางปะอินพุ้นแหละครับ ไปบางปะอิน ไปสระบุรีพุ้นแหละ วังน้อยสระบุรีพุ้นแหละครับ ตอนนี้กำลังฮอดดี อำเภอลาดหลุมแก้วครับ ปทุมธานี ขับรถเด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภาสเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมนะครับ แจ้งเตือนครับผม สวัสดีปีใหม่เด้อครับ ให้ร่ำรวยเด้อครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับเด้อ ทางไกลทางใกล้ครับ ทางต่างประเทศ ทางในประเทศนี่แหละครับ ทางเพื่อนบ้านพร้อมเด้อครับเด้อ สปป.ลาว เพื่อนบ้านพร้อมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ไปสี่ร้านครับมื้อนี้ มื้อวานนี่วันหยุดครับ ภารกิจกะเฮ็ดงานคือเก่าครับ บ่ได้หยุดดอกครับ หยุดแต่วันอาทิตย์ครับ หยุดมื้อวันหยุดประจำนะครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม กำลังออกเดินทางครับ ข้าวเช้ายังบ่กินนะครับ สิไปหากินทางนอกพุ้นแหละครับ หาเลาะเบิ่งแนวกินหยังครับมื้อนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อ กลับบ้านก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ทั้งไปทั้งกลับนะครับเด้อ ก็ภารกิจก็ลพบุรีครับมื้อนี้ สี่ร้านครับ ต่างอำเภอคือกันแหละครับ เที่ยวนี้ ทักทายได้นะครับเด้อ คอมเมนต์มาเด้อครับ คอมเมนต์มาเลยครับ ทักทายเด้อครับเด้อ ทักทายบ่าวภาสได้เด้อครับเด้อ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ รถก็จากบางๆ นะครับ เพราะว่าเพิ่นกลับต่างจังหวัดครับ ก็สิอีกมื้อสองมื้อเนี่ยคือสิตึมอีกครับ รถก็ได้ ตอนนี้ก็ยังโล่งอยู่ครับ อากาศก็เสียเย็นจักหน่อยครับ แสงสีครับ แสงสีไฟสลัวๆ ตอนเช้าๆ ครับ วงแหวนนี่เป็นวงแหวนถนนราชพฤกษ์เด้อครับ มุ่งหน้าไปพุ่นครับ ตรงไปบางปะอินครับผม วงแหวนนี่ถนนราชพฤกษ์ครับเลี้ยวซ้ายครับ ใครเคยอยู่แถวนี้ก็ทักทายได้นะครับเด้ออยู่แถว ไปกับทีมงานเก่าของเราครับ เริ่มต้นเดือนครับมาวันที่ 1ครับ ทีมงานเตากันยางคือเก่าครับ วันหยุดก็จะเป็นสิ้นเดือนหมดแล้วครับบัดนี้ ก็จะได้หยุดอยู่ครับ3-4 มื้อครับล่าเพิ่นล่าพักร้อนครับ จักสิได้เลาะไปไสล่ะครับมื้อนี้หาเลาะแถวลพบุรีครับ หาเลาะน้ำบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ ลพบุรีครับลพบุรี มีน้ำหมอกจักหน่อยครับ น้ำหมอกลงจักหน่อยเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวภาสพาเลาะได้เด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับ